แฟนๆ Coreball Cafe ครับ โอ้โห ไปไกลแล้วหงส์แดงลิเวอร์พูล <laughs> ชนะด้วย เชลซีแพ้โอ้สองเด้งเลยนะเมื่อวานผลการแข่งขัน Boxing Day นะครับพลิกล็อกแต่คู่แรกเลยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แค่เสมอเอเวอร์ตันนะฮะ หนึ่งประตูต่อหนึ่งโดนเขาตีเสมอนาทีที่สามสิบหกทำงานที่นำก่อนแล้วจากบาร์นาโดซิลวา แต่ เอ็น ดี ไอ ก็ตีเสมอให้ท็อฟฟี่นะและที่สำคัญครับเออร์ลิงฮาแลนด์นะยิงจุดโทษไม่เข้าช่วงต้นครึ่งหลัง ใครเอาฮาแลนด์เป็นกัปตัน ในเกมแฟนตาซีครับบอกเลยครับเละศูนย์คูณสองเท่ากับศูนย์ <laughs> จริงๆศูนย์คูณอะไรได้หนึ่งนะฮะแต่ว่านี่ศูนย์คูณสองเท่ากับศูนย์อ่า เชลซีฮะ แพ้ให้กับ ฟูแล่มนะหนึ่งประตูต่อสอง มีไม่บ่อยนักนะที่เชลซีนำแล้วถึงนาทีที่แปดสิบสองยังนำอยู่เนี่ยแล้วไปเจอปุ้งปุ้งกลับมาแพ้นาทีที่แปดสิบสองและเก้าสิบห้านี่นะฮะนี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเดือนตุลาคมเลยฮะย้อนไปตอนนั้นอาร์เซนอลกลับมาชนะ สามสอง อืม แย่เลยนะฮะนิวคาสเซิลนะฮะแรงไม่หยุดนะฮะถล่มวิลล่าไป สามศูนย์ กอร์ดอนยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะฮะอีซักโชลินตันอีกคนละประตูอ่าแล้วก็ช่วงครึ่งชั่วโมงที่จอห์นดูแลนโดนใบแดงไล่ออกด้วยนะครับ น้องไก่ของนั่น <laughs> พอๆกับแมนยูเลยแพ้เกมศูนย์เหมือนกันและเหลือสิบตัวเหมือนกันด้วยนะแพ้ฟอเรสนะฮะสเปอร์เจออีลังกาช่วงเกือบเกือบจะครึ่งชั่วโมงนะและท้ายเกมนะสเปนโดนเหลืองแดงไล่ออก แมนยูก็ บูโน่โดนไล่ต้นครึ่งหลังฮะเสร็จแล้วฮะเจอกุนย่านาทีห้าแปดแล้วก็วังฮิชานนะช่วงท้ายเกม บูโน่นี่ฤดูกาลนี้โดนไล่ไปสามครั้งละ ต้องย้อนไปฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด เลยนะฮะวีดิชของแมนยูเคยไล่โดนไล่ออกในฤดูกาลเดียวกันในทุกรายการนะฮะสามครั้ง เช่นเดียวกันลุ้นครั้งที่สี่บูโน่ลุ้นทำลายสถิติ แล้วก็ซาแธมป์ตันนะฮะแพ้เวสต์แฮมมา ศูนย์หนึ่ง โดนนาทีที่ห้าสิบเก้านะคู่ดึกฮะลิเวอร์พูลชนะ สามหนึ่ง ไม่พอเฮ้ยใครเชียร์ลิเวอร์พูลนี่เละ เจอไปก่อนด้วยฮะจอร์แดนอายิวนะตั้งแต่ต้นเกมเลยแต่กักโปก็มาตีเสมอเคอร์ติสโจนต้นครึ่งหลังก็แซงแล้วก็ซาร่านาทีที่แปดสิบสองถึงตรงนี้ครับลิเวอร์พูล นำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ สบายๆเลยฮะ ทิ้งเชลซีเจ็ดแต้มแข่ง น้อยกว่านัดด้วยครับ อัตราต่อรองแชมป์ลิเวอร์พูล อยู่ที่สามจ่ายหนึ่งแล้วนะฮะเต็งสองคืออาร์เซนอล หนึ่งจ่ายสามเชลซี ไปไกลเลยฮะหนึ่งจ่ายสิบสี่แมนซิตี้หนึ่งจ่ายสี่สิบและนอตติงแฮมฟอเรสต์นะหนึ่งจ่ายสองร้อยห้าสิบ วันนี้ลุยกันอีกสองคู่นะครับอาร์เซนอลกับอิปสวิชไม้กั้นนี่ สองจุดห้า เลย ซาก้าเจ็บนะฮะน่าจะหลายสัปดาห์ แต่ไม่เป็นไรยังเหลือกาบินเชซุสมาเล่นดีซะงั้นนะมาติเนลลี่ทอสซาโอเดกาดฮาแวส เดแคไลส์ครบเครื่องนะอิปสวิช ได้เลียมดีแลบพ้นทดแบนกลับมาเล่นหน้า ถ้าแม้ว่าไม่ไม่รอดอ่ะ สามสี่ลูกมีนะฮะสำหรับอาร์เซนอล นั่นหมายให้อาร์เซนอลชนะสามประตูต่อศูนย์ฮะเหนือกว่าแบบครบวงจรเลย อีกคู่นึงครับไบรตันกับเบรนท์ฟอร์ดกำลังแย่ด้วยกันทั้งคู่นะไบรตันเนี่ยห้านัดในลีกไม่ชนะใครหล่นมาที่สิบละ วันนี้ลุตแต่มิโตมะชูอัลเปโดมินเตฮะอยู่ครบ ขณะที่เบรนท์ฟอร์ดนอกบ้าน ย่ำแย่เลยฮะแข่งแปดแพ้ไปเจ็ดเสมอหนึ่งมีแต้มเดียวนะนอกบ้าน แต่ข้างหน้าน่ากลัวนะเอ็มเบลโมโยอันวิสซ่าเควินชาเดอร์ คู่นี้นะแมวให้ เต็มที่นะไบรตันคงจะชนะลูกเดียวแต่ช่องเสมอมีเยอะ นะแมวให้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะรอลุ้นกันครับอาร์เซนอล จะยิงทะลุหรือเปล่าแล้วก็ไบรตันกับเบรนท์ฟอร์ดจะเสมอกันจริงๆหรือเปล่าครับ จบจากเกมนี้พรุ่งนี้ ว่างไปวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวยี่สิบเก้า สามสิบลุยกันต่อสามสิบเอ็ดบอลหยุดนะฮะ แล้วก็มาช่วงปีใหม่เลยครับผม วันนี้ลุยกันสองคู่ครับ โฟกัสที่อาร์เซนอลนะฮะถ้าเข้าวินได้วันนี้จะแซงฟอเรสต์และเชลซีขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงเลยครับ